สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะดูการลดราคาของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดู ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เช่นเดียวกันสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการแกะกล่องมือถือราคาประหยัดราคาถูกอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องอย่างที่ทุกท่านเห็น มือถือรุ่นที่ผมเลือกนำมาให้ดูวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของยี่ห้อ Samsung นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่วางขายยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A03s นะครับ มือถือรุ่นนี้ก็มีหลายอย่างเลยนะครับที่คล้ายกับทางด้าน A02s ซึ่งในเรื่องของราคาเปิดตัวมาก็ถือว่าไม่แพงนะครับ สามารถซื้อได้ในราคาประมาณ 4,000 ต้นๆเท่านั้น ส่วนในเรื่องโปรพิเศษนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ในราคาไม่ถึง 4,000 บาท วันนี้เดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับสำหรับ Galaxy A03s เครื่องนี้ผมก็สั่งซื้อมานะครับจากทางด้าน Lazada แน่นอนว่าในแต่ละเดือนนะครับ Lazada เขาก็จะมีแคมเปญพิเศษออกมา เดือนนี้ก็จะเป็นแคมเปญ Lazada 10 10 นะครับ จะลดราคาในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 10 เดือน 10 นะครับ สินค้าหลายอย่างรวมไปถึงสมาร์ทโฟน ก็จะมีการลดราคาพิเศษให้นะครับ มีคูปองส่วนลดให้มากมาย ยังไงแล้วท่านสามารถไปโหลดแอป Lazada มาได้นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ที่อยากจะแจ้งให้กับท่านที่อยากจะช็อปออนไลน์นะครับจาก Lazada เรากลับมาดูกันต่อที่การแกะกล่องรีวิวมือถือเครื่องนี้กันนะครับ Galaxy A03s เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับ อย่างแรกที่เจอก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของซองคู่มือหรือว่ากล่องคู่มือที่วางไว้ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ มีเขียนโลโก้ซัมซุงไว้ด้วย โดยที่ภายในซองคู่มือนะครับ ก็จะมีเฉพาะคู่มือในการใช้งาน แล้วก็ใบรับประกันเท่านั้น จะไม่มีเคสใสแถมมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับ ถ้ามีเคสแถมมาให้จะดีมากๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ก็อยู่ในซองพลาสติกเป็นอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ Samsung Galaxy A03s นี่เป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของเขา เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งดูตรงนี้ภายนอกนะครับเหมือนกันแน่นอนกับทางด้าน A02s สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ มีในส่วนของหัวชาร์จ Samsung นะครับ ก็จะเป็นหัวชาร์จ Samsung ทั่วไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่พอร์ตการชาร์จของเขาก็จะเป็นแบบ USB Type C แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จ ตรงนี้เป็น เข็มจิ้มซิมนะครับ ส่วนนี่ก็จะมีหูฟังแถมมาให้เราด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นหูฟังของแท้ซัมซุงเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าให้มาครบเลยนะครับ ขาดเฉพาะเคสใสเท่านั้น มีหัวชาร์จสายชาร์จหูฟังนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ของเขาที่จะมีมาให้สำหรับ Samsung Galaxy A03s รุ่นนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับ สีที่ผมสั่งมาจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าจะเป็นดำแบบด้านๆ ไม่ได้เป็นดำเงานะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นรอยนิ้วมืออย่างแน่นอนสำหรับด้านหลังของเขา วัสดุก็จะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่แถมเคสใสมาให้เราก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังจะไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ เพราะว่าสีจะเป็นสีดำด้านๆแบบนี้ ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือสีดำด้านๆแบบนี้ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับที่จะมีให้เลือก ส่วนรายละเอียดโดยรอบของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างมีลำโพงอยู่ฝั่งขวา อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ แล้วก็ฝั่งซ้ายมีรูไว้สำหรับเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลนะครับ แล้วก็ด้านนี้มีที่ใส่ซิมการ์ดเป็นแบบ Triple Slot นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องไม่มีอะไร พลิกมาดูกันที่ฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง ซึ่งตรงปุ่มเปิดปิดเครื่องก็สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นรายละเอียดโดยรอบของเขานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ Samsung Galaxy A03s มาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ ให้ดูกันแบบใกล้ๆนะครับ ด้านล่างเขียนคำว่า Samsung นะครับ เมื่อสะท้อนแสงก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เงางามอะไรมากมาย แต่ว่าก็สวยนะครับสำหรับคนที่ชอบสีดำด้านๆแบบนี้ พกพาสะดวกแล้วก็ไม่ต้องใส่เคสก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราจะไปหาเคสมาใส่ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆสำหรับ Samsung นะครับ เมื่อดูรายละเอียดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ ในระหว่างที่เราเปิดเครื่องก็เหมือนเดิม มาดูสเปคโดยรวมของมือถือรุ่นนี้กันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A03s นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเลยเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 2021 นะครับ ถ้านับถึงวันนี้ก็ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้น 4,299 บาทนะครับ ในส่วนของสเปค รุ่นนี้ให้หน้าจอมา 6.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ HD+ กล้องหลังให้มา 3 ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth ความละเอียดเท่ากันก็คือ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 5 ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ ในส่วนของชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio P35 Octa Core ความเร็ว 2.35 GHz นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน11 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน3.1 นะครับ หน่วยความจำให้แรมมา 4 GB แล้วก็ROM หรือว่าความจุ 64 GB นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน ส่วนแบตเตอรี่ให้มาทั้งหมด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวสำหรับแบตเตอรี่ของเขา ขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน .com ด้วย นี่นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องแล้วก็ตั้งค่ากันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Wi-Fi รุ่นนี้ไม่รองรับ 5 GHz นะครับ ได้เพียงแค่ 2.4 GHz เท่านั้น ตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ ถ้ารองรับ 5 กิกจะถือว่าดีมากๆ นี่เลยนะครับ เมื่อเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ Wallpaper ของเขา ก็สวยงามนะครับ ดูมีสีสันดีพอสมควร เดี๋ยวผมลองเพิ่มแสงดูเลยนะครับ นี่นะครับ ความสว่างของหน้าจอก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับ ก็สว่างพอสมควร feeling ของการ touch screen นะครับ ก็ไปกับนิ้วได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกัน นี่นะครับ UI ของเขาก็จะเหมือนกับมือถือ Samsung ทั่วไปนะครับ Android เป็นเวอร์ชัน11 แล้ว โดยที่การใช้งานต่างๆนะครับ ท่านใดที่ซื้อไปใช้งานทั่วไปก็ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ หน้าจอก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ แอปต่างๆ ก็ให้มาค่อนข้างครบสำหรับ Google นะครับ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาในการไปดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้าท่านอยากจะดาวน์โหลดอะไรนะครับ ก็เข้าไปได้ที่ Play Store นะครับ มาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนี้กันบ้างนะครับ ในเรื่องของข้อมูลซอฟต์แวร์ของเขา นี่นะครับ เวอร์ชันเป็น One UI 3.1 นะครับ Android เป็นเวอร์ชัน11 ซึ่งข้อมูลต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลระบบของเขา ส่วนรายละเอียดของกล้องนะครับ ลูกเล่นต่างๆ ก็ให้มาครบนะครับสำหรับกล้องหลังซูมได้สูงสุดถึง 10x นะครับ นี่นะครับ มีทั้ง 1 2 4 แล้วก็ 10x หรือว่าซูมได้ 10 เท่าเลยนะครับ รวมไปถึงโหมดวิดีโอด้วยก็สามารถซูมได้เช่นเดียวกัน โหมดอื่นๆนะครับ มีทั้งโหมด Pro โหมดพาโนรามานะครับ หรือว่าโหมดสำหรับการถ่ายภาพอาหารให้สวยนะครับ โหมด macro สำหรับการถ่ายวัตถุใกล้ๆนะครับ ก็จะมีมาให้ครบเช่นเดียวกัน รวมไปถึง Portrait Mode นะครับ หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เบลอเท่าไหร่นะครับสำหรับการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของกล้องยังไงแล้วขอผมลองไปใช้งานดูก่อน จะมาพรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ ถ่ายกล่องของเขา ความละเอียดของภาพหรือว่าภาพที่ถ่ายออกมานะครับ ก็คมชัดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ใช้งานได้ทั่วไปเลยนะครับสำหรับกล้องหลังของเขาให้มา 3 ตัวด้วย ส่วนการเล่นวิดีโอจาก YouTube นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดตัวอย่างให้ดูนิดนึง ขอเลือกเป็นวิดีโอ 4K 60 fps ตัวเดิมนะครับ ซึ่งคุณภาพวิดีโอของเขาที่สามารถเล่นได้สูงสุดนะครับ ก็คือ 1080p 60 fps นะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานแล้วนะครับ นี่นะครับ สีสันภาพของเขาความลื่นไหล ความสดของสีก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ถ้าเราจะซื้อไปดูวิดีโอ YouTube หรือว่าไปดูหนังจาก Netflix นะครับ จอก็ค่อนข้างใหญ่ สีสันของภาพก็สวยนะครับ ซึ่งมือถือ Samsung นะครับ ถ้าท่านซื้อไปในเรทราคานี้ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมทั้งหมดที่ผมได้แกะกล่องรีวิวให้ดูวันนี้ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับ ยังไงขอไปลองใช้งานดูก่อนจะมาพรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อ Galaxy A03s แบบผมนะครับ เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆนะครับ ท่านจะซื้อไปใช้งานต่างๆนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์พอสมควรนะครับ จะซื้อไปใช้งานเองหรือว่าให้ลูกๆหลานๆนะครับ ราคาไม่เกิน 4,000 บาท ก็ถือว่าน่าซื้อนะครับ วิธีการสั่งซื้อง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้กดสั่งซื้อกันที่ใต้คลิปนะครับ เมื่อท่านกดแล้วลิงก์ก็จะเด้งไปยังแอป Lazada ที่ท่านโหลดมา ซึ่งเมื่อท่านโหลดแอป Lazada มาก็จะประมาณนี้นะครับ โหลดมาแล้วเราก็ไปตั้งค่าต่างๆ เลือกภาษานะครับ เขาก็จะมีโปรลดราคาสินค้าในแต่ละวันให้ดูนะครับ นี่นะครับ มีหลายอย่างเลยที่ลดราคานะครับ หรือว่าท่านอยากจะซื้ออะไร สามารถไปโหลดแอปมาแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ในวันที่ 10 เดือน 10 นี้สินค้าทุกอย่างนะครับ มีการลดราคา พร้อมทั้งมีคูปองส่วนลดมาแจกให้ด้วยนะครับ ยังไงแล้วเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้ ส่วน Samsung Galaxy A03s นะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อวันนี้ ผมมีมาให้ดู 2 ร้านนะครับ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรก ซึ่งก็จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับ ในวันที่ 10 เดือน 10 นี้ก็จะมีการลดราคาให้ด้วย ซึ่งราคาก็ขายอยู่ที่ 4,299 บาทนะครับ วิธีการชำระเงินร้านนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้ 3 เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ 1,433 บาทต่อเดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อร้านนี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วนอีกร้านหนึ่ง Samsung Galaxy A03s นะครับ จากราคาปกติ 4,299 บาท ลดเหลือ 4,050 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องรีวิวสำหรับมือถือรุ่นใหม่นะครับ Samsung Galaxy A03s ที่ผมเลือกมาให้ท่านได้ดูวันนี้มาพร้อมกับโปรลดราคาพิเศษจากทางด้าน Lazada นะครับโปร 10 10 ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ